อ่าสวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับอีกสักหนึ่ง อี พี สำหรับเสื้อตัวนี้และหมวกใบนี้นะฮะ ก็ เข้าไปดูใน อ่าคอมเมนต์ของ TikTok นะครับแล้วก็เห็นพี่เพื่อนถามมาว่า อ่าขอสูตร อ่าดินปลูกนะครับสูตรวัสดุปลูกของ อ่าไทคอนและอัลโบหน่อยนะครับก็น่าจะเป็นมอนอ่าตระกูลมอนสเตอร่าก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าในสวนของ Mister M ใช้อะไรนะครับอย่างที่ทุกคนรู้และเข้าใจกันว่า ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะดินปลูกสูตรดินปลูกสูตรวัสดุปลูกอะไรพวกนี้นะครับมันไม่เหมือนกันทุกสวนนะพี่เพื่อนลองเอาไปปรับใช้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกบอกว่า Mister M ไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยสภาพอากาศแต่ละพื้นที่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับของ Mister M อยู่ที่เชียงรายนะครับอยู่ที่เชียงราย ก็สภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับในกลางคืนก็คือเย็นเลยแหละนะครับแล้วก็ถ้าอย่างบ้าน Mister M เป็นบ้านไม้เนี่ยนะครับถ้านอนนอนอ่าชั้นสองขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับตอนกลางคืนนี่เปิดแต่พัดลมหรือเปิดหน้าต่างก็เย็นแล้วนะครับ แต่ก็ถามว่าถ้าเป็นกลางวันร้อนไหมนะครับก็ตั้งแต่ประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงขึ้นไปก็เริ่มร้อนนะครับแต่ก็ไปจบที่ประมาณสักบ่ายสามนะครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นมันก็ มันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็จึง อ่าก็มาคิดวิธีการจะใช้วัสดุปลูกอะไรบ้างนะครับแต่ ที่ Mister M จะทำเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเดี๋ยวก็ค่อยพูดกันไปนะครับ ส่วนพี่เพื่อนๆที่กำลังหามาเลี้ยงแล้วก็ตามหาวัสดุปลูกที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ วัสดุปลูกที่ดีที่สุดก็คือวัสดุปลูก คือมือของเรานี่แหละเป็นวัสดุปลูกที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการเลี้ยงไม้เนี่ยจะต้องค่อนข้างจะต้องใส่ใจนะครับถ้า เราไม่ปฏิบัติให้เขาแบบ สม่ำเสมอหรือทำให้เขาแบบเอ่อ เป็นปกตินะครับทนต่อโรคทนต่อแมลงทนต่อสภาพอากาศได้นะครับแล้วก็เข้าใจเขาเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่สวยนะเพื่อนๆบอกเลยว่ายังไงก็ไม่สวยเพราะว่า อ่าล่าสุดตอนนี้ก็ไม่ไม่อยากไม่อยากให้พี่เพื่อนๆไปดูนะครับไม่เซมว่าไม่เซมจะทำสวนหน้าโรงเรือนใช่ไหมจัดสวนหน้าโรงเรือนตอนนี้ก็คือเอาพวก บอนกระดาษนะครับอ่า ช้างขาวช้างเหลืองไปวางอย่างเงี้ยนะครับบางจุดนะครับเขาโดนแดดมากเกินไปช้างเหลืองช้างขาวนี่เหี่ยวเลยนะครับแต่ ก็บอกได้เลยว่าไม่ไม่ตายแน่นอนเขาไม่ตายแน่นอนคือ เขาเจออากาศที่สวิงแบบฉับพลันทันด่วนนะตอนที่ไม่เซมไปปลูกคือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกนะครับทุกวัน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 นะครับต้นไม้มันก็สดชื่นเนาะเพราะว่าเราปลูกลงดินเงี้ยมันก็เออใบใหม่ขึ้นมาคือโตผิดปกติเลย แต่ นะครับสามวันที่ผ่านมานี้นะครับ ไม่มีฝนสักเม็ดนะครับแถมแดดร้อนแรงอีกต่างหากนะครับเมื่อวาน กลับเข้ามาดูที่ สวนที่เราจะจัดเป็นไงครับโอ้โหขนาดไม้เลื้อยที่จะเอาเลื้อยขึ้นต้นขนุนใบยังเหี่ยวเลยนะครับแล้วก็ต้น ช้างเหลืองช้างขาวก็เหี่ยวแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเข้าใจไม้ได้เดี๋ยวให้เขาปรับตัวนะครับปรับตัวแล้วก็ พยายามรดน้ำเขานะครับทุกเช้าหรือสองวันครั้งนะครับเพราะว่า ดินเขาเนี่ยจะมีข้อดีอยู่อย่างคือมันมีความชุ่มชื่นกว่าวัสดุปลูกที่เราใส่บนกระถางและตะกร้านะครับ มันก็จะมีความชุ่มชื่นที่ยาวนานนะครับเราก็สามารถที่จะรดน้ำ วันเว้นวันได้นะครับหรือสองวันได้ก็แล้วแต่เนาะอันนั้นเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยเอาไป คุยกันต่อเนื่องเรื่อยๆแต่วันนี้คอนเทนต์ของเรานะครับเป็นไปตามคำถามที่พี่ๆเพื่อนๆถามว่า วัสดุปลูกวัสดุเพาะวัสดุชำวัสดุในการเลี้ยงตระกูลมอนสเตอร่าทั้งไทคอนอัลโบนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะแถมทั้งกุ้งเนาะ ก้ามกุ้งด่างฟลอริดาบิวตี้นะครับเบอร์มาร์กนะครับ ภูลอบอทุกอย่างที่เป็นไม้เลื้อยรวมถึงนะครับรวมถึง โชคเก้าชั้นที่มีเสมเลี้ยงนะครับว่าใช้อะไรเลี้ยงใช้อะไรทำทำให้เขาเลี้ยงดูปกติแต่ก็มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบางอย่างมันก็ happy บางอย่างมันก็ไม่ happy แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันน่าจะเป็นวัสดุปลูกที่พึงพอใจสำหรับต้นไม้แล้วก็ส่วนตัวของ Mister M เองนะครับเพราะว่ามันถูกดีมากเลยนะ ซื้อมาหนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยเนี่ยก็ปลูกได้ประมาณสัก สามสี่สิบต้นนู่นนะครับแต่ถ้าเป็นกระถางสี่นิ้วหกนิ้วนี่ได้เป็นพันต้นนู่นนะครับวัสดุปลูกนี้ง่ายๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ต้นไม้นะครับที่ใช้วัสดุปลูก แบบไทคอนและมอนสเตอร่าก่อนไปดูว่าความสวยเขาเป็นยังไงนะครับดูขนาดใบเป็นยังไงแล้วก็ จะบอกว่าถ้ามันมีปัญหาไม้จะเป็นยังไงถามว่า เลี้ยงแล้วไม่มีปัญหาทำไมเก่งจังเลยไม่จริงครับ มีปัญหาทุกอ่านนะไม่มีปัญหาทุกอ่านนะตอนแรกนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ก่อน เพิ่งทำคลิปลงไป พาไลโซนะครับพาไลโซ เราไปดูที่ไหนนะวันนั้นเราทำคลิปที่ BM Plant ใช่ไหมตอนนี้พาไลโซอยู่ที่ อ่าโรงเรือนในหัวใจไปดูเขาว่าเขาใบใหญ่ขนาดไหนพี่เพื่อน นี่ มาแล้วครับนี่คือพาไลโซนะครับไม่ใช่พาละนะครับนี่คือพาไลโซเห็นไหม ดูขนาดใบเขา เทียบ นะครับกับหน้าแล้วนะครับใหญ่กว่าหน้าไปสองเท่าเลยนะครับนี่คือพาไลโซนะครับถึงแม้จะเลี้ยงในโรงเรือนก็เขียวเหมือนกันนะครับโรงเรือนที่มีอุณหภูมิสูงก็เขียวเหมือนกันแต่ใบล่าสุด เขาเป็นแบบนี้พี่เพื่อนๆเห็นไหม เออนะครับ แต่เขาก็จะมีความเรียกนะความอ่าความยับย่นเนี่ยสวยกว่านะครับสวยกว่าที่ BM Plant นู่นนะครับเนาะน่าจะเป็นบรรยากาศด้วยแหละนะครับแต่เขาคือใบใหญ่มากนะครับที่สำคัญก็คือลำต้นเขาก็ ใหญ่มากเช่นเดียวกันเห็นไหมอ่าโอเคต่อไป ไปดูต้นใหญ่ๆอีกอันเออที่เลี้ยงใหญ่ๆสวยๆอีกอันนึงก็คือโชคเก้าชั้นนะครับวัสดุปลูกเหมือนกันนะนี่ยังไม่ให้ดูยังไม่ได้ใบบอกว่าวัสดุปลูกมีอะไรแต่เลี้ยงเหมือนกันนะครับเขาก็สวยได้เหมือนกันนะครับสีก็มาได้เหมือนกันนะดูโชคเก้าชั้น ต้น พระเอกของเรานะครับต้นพระเอกของเราสวยขนาดไหนไปดูครับ ท่าน้ำไม่ใช่คนเสื้อขาวนะครับเออนะ
ลงมาเรียบร้อย
อ่านี่นะครับ ตรงนี้อ่านี่คือโชคเก้าชั้นของเรานะครับ เห็นไหมด่างนะครับออกสีเหลืองๆส้มๆชมพูชมพูนะครับ เต็มใบแบบนี้นี่คือใบล่าสุดนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากอันนี้ ออกมาทางจะเขียวๆหน่อยนะครับ แต่ก็กระดูก สีแดงนะกระดูกแดงนะแต่เราไม่รู้ว่า อ่าเดี๋ยวโตกว่านี้นะครับสีจริงๆเขาจะเป็นยังไงเนาะไปดูอะไรอีกพี่เพื่อนไปดู อ่า อีพีด่างขาวโอ้โหไม้นี่แบบไม้คลาสสิกไม้ที่สวยตลอดกาลนะครับอีพีด่างขาว ก็เลี้ยงวัสดุอันนี้เหมือนกันนะครับไป นี่คือความสวยงามของ อี พี ด่างขาวเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวกันสักคลิปหนึ่งนะเพราะว่า บางคนก็ได้แบบใบสวยมานะครับลายสวยลายดีนะครับอย่างของ Mister M นี่ก็คือบอกเลยว่า สวยระดับห้าดาวนะครับนี่แต่ก็ดูแลระดับ หนึ่งดาวนะครับเพราะว่าถ้าจะได้ดูแลห้าดาวจริงๆต้องไม่สภาพแบบนี้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะใบใหญ่ยาวนี่คือใบล่าสุดนะ ดูสิครับใบล่าสุดอ่ะยืดแขนออกมานะครับนี่รับรองว่ามี สี่สิบห้าสิบ เซนได้นะแต่ถามว่าดูแลไม่เรียบร้อยเพราะอะไรครับเพราะว่าในโรงเรือนของเราไม่มีหลังคานะครับมีแต่สแลน เขาก็โดนลมโดนฝนเขาก็ช้ำได้นะครับนี่นะ แต่ดูถามว่า เออเขาอยู่กับธรรมชาติมันสวยไหมผมว่ามันสวยมากเลยนะยิ่งใบนี้นะครับ สวยมากเห็นไหมลายจริงๆลายลายลึกๆเขา เขาลายนะครับเนี่ยเห็นไหม เขามีแบบลายกินเขียวข้างในเนี่ยนะครับอ่านะ แล้วก็มีด่างมีเขียวเงี้ยใบคือสวยงามมากนะครับ วัสดุปลูกเหมือนกันเอาไปดูอีกนะครับมี ในส่วนของ เอ่อ อะไรนะ ฟิโลเบอร์มาร์กนะครับว่าฟิโลเบอร์มาร์กเนี่ย เอาที่เราทำคลิปกันจับเขาตั้งหลักเห็นไหมครับจับเขาตั้งหลักนะเขาก็สวยงามทีเดียวตอนนี้คือ ใบเขาก็ยืดแล้วนะครับเอาออกจากน้ำเนาะตอนเราชำน้ำตอนนี้เราไม่ได้ชำน้ำแล้วนะครับ ระวังแบบนี้เขาก็ปกติแล้วเห็นไหมครับเพราะว่ารากเขาเยอะเหลือเกิน เนี่ย นะครับความสวยงามก็จะได้ประมาณนี้นี่คือเราตัดไล่ใบเขียวออกไปหมดแล้วนะ กุ้งก็เช่นเดียวกันนี่นะครับคลิปที่เราทำกันไปนะครับ อธิบายเรื่องกุ้งวัสดุปลูกก็อันเดียวกันนะครับนะ ก็มีความสวยงามเหมือนกันนะรวมถึงภูรอบอนะครับพี่เพื่อนๆนี่ ภูรอบอนะครับตอนนี้เริ่มค่ำแล้วนะต้องขออภัยนะครับภูรอบอ นะครับก็สวยงามเหมือนกันวัสดุปลูกก็เช่นเช่นเดียวกันนะครับไปดูอะไรอีกดู อ่าซิงโคเนียมซิงโคเนียมเนาะไหลเหลืองไหลขาว นะครับเอาแบบฟูๆต้นนี้นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ที่เราชอบเอาเป็น background ในการถ่ายคลิปนะเปิดคลิปอะไรเงี้ยเนี่ย นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่า เขียวสวยอลังการนะครับด่างแบบพุ่มๆแบบนี้ก็บอกได้เลยคำเดียวว่าวัสดุปลูกเหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกไหมที่เป็นวัสดุปลูกเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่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  อ่าอะไรนะ ตัวนี้ตัวนี้ อ่ามิลคอนเฟนตินะครับเหมือนกันนะครับพี่พี่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเห็นไหม เอาละนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็เจริญเติบโตได้สวยงามเหมือนกันนะครับ พร้อมกันหรือยังนะครับพี่เพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดูว่า โต๊ะที่ถ่ายเป็นปกคลิปนะครับ ความสวยงามบนปกคลิปนะครับเกิดจากโต๊ะนี้แล้วก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูว่ามีต้นไม้อะไรบ้างแล้วก็จะสรุปกันเลยว่า วัสดุปลูกของเราใช้อะไรนะครับใช้อะไรนะ นี่ครับดูกันแบบช้าๆสวยๆไปชมกันนะครับนี่ครับอัลโบนะครับอัลโบนะมีฟลอริดาบิวตี้นะครับ แล้วก็มี ออเรียนะครับภูชรุนะครับด่างเหลืองนะครับสวยงามมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่ อยู่บนปกคลิปของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวัสดุปลูกมันมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับมาสรุปในส่วนของวัสดุปลูกนะครับมาดูที่ออเรียกันเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่า ใช้ไม่จริงนะครับอันนี้ออเรียเป็นไม้วางข้อนะครับแต่ไม้ใบที่ได้มาเนี่ยก็คือ จะเรียกว่าเผือกก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีความเขียวตรงนี้เมื่อกี้คุยกับแม่บ้านเขานะครับแม่บ้านเขาบอกว่ามันเป็นใบอ่อนอยู่ มันสงสัยมันไม่ด่างนะครับมาดูอีกทีนึงมันเขียวตรงนี้ แสดงว่าใบนี้เขาต้องเผือกแน่ๆนะครับนี้ต้องระมัดระวังในการเลี้ยงเรามาลุ้นกันว่าผมจะเลี้ยงได้ดีขนาดไหนดูแลเขาดีขนาดไหนเพื่อไม่ให้เขา ช้ำแบบนี้ถ้าเขาด่างเยอะเกินไปมันจะช้ำแบบนี้นะครับยังไงก็ช้ำมาบอกเลยนะพวกตระกูลมอนสเตอร่านะครับถ้ามีความ ความด่างเยอะนะครับมาดูวัสดุปลูกครับนี่ บอกได้คำเดียวว่าใช้แค่สองอย่างเท่านั้นนะครับในการทำนะครับแต่หลักๆจะใช้อย่างเดียวนั่นก็คือกาบมะพร้าวสับนะ ไม่มีวัสดุปลูกอย่างอื่นที่อ่าเป็น เป็นนอกเหนือจากนี้นะครับ และอย่างที่สองที่ใช้ก็คือว่าถ้านะครับ ถ้ายังพอมีเศษเหลือนะครับของคุณปู่คุณย่าเขานะครับนั่นก็คือ ถ่านนะครับเศษถ่านหุงหุงข้าวเนี่ยเศษถ่านเนี่ยนะครับเศษถ่าน เราก็ใช้อันนั้นแหละนะครับมาคลุกมาผสมนะครับหรือไม่งั้นก็ไปที่ โรงเผาถ่านเนาะก็คือเขาจะเก็บถ่านก้อนสวยๆออกไปหมดแล้วแล้วเขาก็จะเขี่ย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 นะครับ อ่าถ้าภาษาเหนือเขาเรียกว่าขี้ม่อน <laughs> นะครับขี้ม่อนมันก็คือเศษเล็กๆของถ่านนะเราก็ไปโกยใส่ถังใส่กระสอบไว้นะครับเราเอาตรงนั้นแหละมาผสม กับกาบมะพร้าวสับนะครับก็จะทำให้อ่าช่วยเรื่องของการเก็บรักษาพวกจุลินทรีย์นะครับพวกอ่า เชื้อราตัวดีเชื้อราตัวร้ายคือทุกอย่างนะครับช่วยเก็บกักเก็บสารอาหารนะครับพวกที่เป็น เป็นถ่านนะครับแล้วก็เขามีคาร์บอนคาร์บอนก็ช่วยลดเรื่องเชื้อราคาร์บอนช่วยลดเรื่องรากเน่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออ่า กาบมะพร้าวสับนะครับกาบมะพร้าวสับของ Mister M ใช้เป็น สับเล็กหมดเลยนะครับเพราะว่า Mister M อยากมีกิจกรรมทำบ่อยๆเพราะว่า Mister M จะเปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนกระถางทุกสามเดือนนะครับทุกสามเดือนจะเปลี่ยนกระถางจะรื้อรากเปลี่ยนกระถางนะครับเพราะว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆลองทำดูนะครับครบสามเดือนแล้วนะครับหลังจากที่เราเอากระถางมาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ วัสดุปลูกนะครับก็จะมีความเน่าความเปื่อยลงบ้างนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีดำนะ และที่สำคัญนั่นก็คือว่าเขาก็จะอาจจะสะสมเรื่องเชื้อโรคเชื้อราเชื้ออะไรเนี่ยเราก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะไม้จะมีความใหม่ไม้จะมีความเจริญเติบโตนะ แล้วทำไมเขาถึงเจริญเติบโตแค่เราใส่วัสดุปลูกสองอย่างนะครับ Mister M ใช้ปุ๋ย ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือออสโมโคสเนาะเพราะว่า มันง่ายดีครับพี่เพื่อนๆมันไม่ได้หมายความว่ามันดีที่สุดนะคือมันง่ายดีบางทีเนี่ยใช้ปุ๋ยละลายเร็วคือปุ๋ยที่ใช้ทำนา ปลูกผักปลูกอะไรพวกนั้นนะมันละลายไวเกินไป แล้วเวลาเราลดน้ำเนี่ยพวกนี้ น้ำมันทะลุผ่านไปหมดเลยนะครับพวกกาบมะพร้าวแล้วก็ถ่านเนี่ยมันจะเก็บสารอาหารจากปุ๋ยเนี่ยมันได้ช้าได้น้อยมันก็เสียประโยชน์นะครับก็เลยใช้เลือกใช้เป็น ออสโมโคสแทนนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละออสโมโคสมันจะแพงกว่านะบอกได้เลยว่าแพงกว่า ไอ ปุ๋ยละลายไวนะครับเพราะว่าออสโมโคทุกวันนี้กิโลอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยยี่สิบแล้วแต่พื้นที่นะครับ ส่วนปุ๋ยกิโลนะครับปุ๋ยที่ใช้นาข้าวปุ๋ยที่ใช้พวกผักเนี่ยมันก็อยู่ที่ตามสูตรนะครับอยู่ที่ราคาเรทประมาณยี่สิบกว่าบาทจนถึงประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับถูกกันเป็นสองเท่าสามเท่านะแต่ถามว่ามันเหมาะสมไหมไม่เซมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมที่จะมาใช้กับ <laughs> เมื่อกี้แบตหมดไปนะครับก็น่าจะพูดถึงเรื่องของอ่าปุ๋ยเนาะ ก็มันอาจจะปุ๋ยปุ๋ยที่ใช้ในนาข้าวเนี่ยมันอาจจะถูกจริงแต่มันไม่เหมาะสมกับวัสดุปลูกที่เป็นกากมะพร้าวสับแล้วก็เป็นอาถ่านนะครับเพราะว่ามันดูดซึมได้ไม่ไวเท่าไหร่เนาะเวลาเราลดน้ำมันก็ไหลลงไปมันไม่เหมือนดินปลูกที่ปลูกกับพวก อ่าอะไรนะหูช้างนะครับตระกูลอะโลคาเซียโคโลคาเซียนะครับ พวกของอ่ากล้วยอะไรพวกนี้ที่เราใช้ดินปลูกตรงนั้นน่ะมันจะเก็บรักษาอยู่ในดินได้เยอะเวลาเรา เราใส่ปุ๋ยพวกนั้นน่ะเราก็เอามือแง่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 ดินออกมาหน่อยแล้วก็ปุ๋ยวางแล้วก็กลบอย่างเงี้ยเออมันได้เป็นครึ่งเดือนก็สบายนะครับแต่ถ้าเอามาใช้กับวัสดุปลูกที่แนะนำเรื่องของมอนสเตอร่าไม่ได้นะไม่ได้คือมันได้ประโยชน์น้อยนั่นแหละนะครับก็เสียดายตังค์มันมีค่าเท่ากัน เดือนหนึ่งเราใส่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งเงี้ยมันก็ประโยชน์มันแค่ได้หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์มาเอ๊ะทำไมใบมันไม่ขึ้นเหมือนปกติอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นการแนะนำพี่เพื่อนๆนะแต่เดี๋ยวจะไปดูว่า อ่าใช้แต่กากมะพร้าวสับแล้วก็อ่าปุ๋ยออสโมโคสมันโตมันใหญ่จริงไหมนะครับมันโตมันใหญ่จริงนะผมมีมอนสเตอร่านะครับมอนสเตอร่า ตัวหนึ่งที่ เอ่อที่จริงลำต้นอ่าต้นแม่เขาก็โตแหละแต่เวลาเขาเขา อ่าเราเลี้ยงเขาแบบเนี้ยมันก็โตได้ได้ปกตินะ มันไม่ใช่ว่าได้ปลูกมายอดใหม่ตาใหม่ขึ้นมาแล้วมัน มันเล็กลงไม่ใช่นะครับมาดู ไทคอนต้นนี้ใบนี้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวถ้าเขาครบสามใบสี่ใบ Mister M จะตัดแล้วก็เอาไปไว้ที่ BM Plant นะเอาไปเป็นไม้ประธานที่ BM Plant หรือไม่งั้นก็เอาไปไว้ในห้องน้ำเวลาอาบน้ำเราจะได้ดูเขานานๆนะครับมามาดูกันเลยครับอันนี้คือมอนสเตอร่าไทคอนนะครับโอ้โห เจออีพีใบพาย นะครับบังไว้แบบนี้ อ่าหลบก่อนหลบก่อนนะครับ ใบพายทุกคนนะครับใบพายทุกใบหลบ หลบพระเอกก่อนนะครับนี่นะครับก็จะประมาณแบบนี้ โอ้โห ใบใหญ่มันวาวสวยมาก วัสดุปลูกก็มีแค่นี้จริงๆนะไม่ได้ ไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้แบบอ่า หลอกให้พี่เพื่อนๆนะครับมีแบบนี้จริงๆเนี่ยเห็นไหมวัสดุปลูกเริ่มเก่าแล้วมันเริ่มดำเนี่ย อ่าแต่วัสดุปลูกต้นนี้น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับเดือนตุลานู่นนะครับถึงจะได้เปลี่ยนนะครับยกกระถางเลยแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับนี่ ใบก็ใหญ่มากนะครับดูจากมือเห็นไหม เนี่ย หนึ่งฝ่ามือ สองฝ่ามือสามฝ่ามือน่าจะสี่สิบเซนได้นะครับสี่สิบเซนได้ความยาวของใบแต่ถ้านับหู นับถึงหูลงมาถึงปลายตรงนี้ผมว่ามีเกือบห้าสิบเซนแหละ นะครับกว้างก็น่าจะประมาณสี่สิบเซนได้ใบใหญ่ครับต้นนี้ใบใหญ่นะครับสภาพใบแม่เขาก็จะประมาณแบบนี้นะ นะครับก็ยกยอดไปนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาแตกตาขึ้นมา ก็เป็นแบบนี้เลยจริงๆแล้วต้นนี้ ตามทฤษฎีเลยนะครับที่แนะนำพี่บินเพื่อนไปในการตัดยกยอดไทคอนแล้วก็พยายามให้เขาแตกสองตาพร้อมๆกันต้นนี้ก็ได้สองตานะครับเนี่ย อันนี้คือตาที่หนึ่งนี่ครับนี่อีกตาหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยนะครับกำลังขึ้นตรงนี้อีกตาหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวจะว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับทำได้จริงๆครับเนาะมันเป็นวิธีการ ตัดลักตาหรือตัดเหลือตาไว้นะครับ นี่โอเคนะครับ ก็ ถามว่ามันมีปัญหาอีกไหมถ้าใช้แต่แบบนี้เห็นพูดแต่ประโยชน์ครับ บอกได้เลยว่าปัญหามีเราจะสังเกตยังไงว่า ปัญหาต้นไม้ของเรามันมีนะครับนั่นก็คือ <coughs> ใบนะครับที่ขึ้น ต่อไปมันจะช้าลงสองใบจะเล็กลงและสามถ้ามันแตกตาใหม่หรือเรายกยอดไปมันแตกตาใหม่ ใบเขาเล็กกว่าใบ ใบเขาเล็กกว่าใบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบแม่เขานะครับเยอะจนผิดสังเกตนี่แสดงว่า มีโรคปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับมาดูต้นนี้ครับ อ่านี่เป็นมอนสเตอร่านะครับอาโวนะครับเห็นไหม ใบเล็กนิดเดียวนะครับใบน่าจะประมาณสักสามนิ้วมือนะครับมาเรียงติดต่อกันดูใบที่สองกำลังจะขึ้นนะครับ ต้นนี้ใช้เวลาจริงๆแล้วถ้าเป็นใบเล็กๆแบบนี้เขาจะใช้เวลาในการขึ้นเนี่ยสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อหนึ่งใบแต่ตอนนี้คือหนึ่งเดือนต่อหนึ่งใบแล้วใบนี้ยังไม่คลี่เลยนะครับ ดูจากอะไรนะครับนี่ลำต้นเขาใหญ่นะครับลำต้นเขาใหญ่แต่ ตาที่ขึ้นมามันเล็กนะครับและที่สำคัญนั่นก็คือว่า ใบมันไม่ใหญ่เท่าใบเดิมผมก็ตัดทิ้งหมดเลยแล้วครับแล้วก็ลื้อ ลื้อแล้วก็ อ่ะเปลี่ยนวัสดุปลูกสุดท้ายข้างในเจอรากเน่านะครับข้างในเจอรากเน่าแล้วก็โคนเน่านะครับ ก็ทำการตัดทิ้ง ตัดทิ้งแล้วก็เหลือส่วนที่ดีไว้แล้วก็มาชำชำด้วย กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวแช่น้ำนะครับรวมถึง ก็อาจจะมียาตัวอื่นที่ช่วยด้วยนั่นก็คือไตรโคเดอร์มานะครับลดลาดลงไปเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับเพราะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันอาจจะเห็นผลช้าแต่มันมันดูดซึมนะต้นไม้ดูดซึมนะครับ แล้วมันก็เข้าไปช่วยในการจัดการในตัวลำต้นได้เนาะนะครับแต่ถามว่าถ้ามันโตปกติแล้วครับนี่ก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะนี่คือ เขาเรียกว่าโตปกตินะครับใบประมาณหนึ่งฝ่ามือใช่ไหมครับแล้วก็ใบใหม่ล่าสุดขึ้นมาก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะครับนี่แหละเขาเรียกว่าโตปกติแล้วก็ถ้าโตแบบนี้ใบเขาก็จะมันวาวแบบนี้สวยงามดีนะ เนี่ยนะครับอืม ก็ผ่านช่วงเวลา ฝนเยอะนะครับผ่านช่วงเวลาฝนเยอะนะครับใบเขาก็เริ่มกลับมาปกติสวยงามไม่ช้ำละ แต่พวกใบช้ำๆเนี่ยเราต้องเข้าใจเขานะครับไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงไม่ดีนะเพราะว่ามันเจอฝนเยอะเกินไปแหละ นะครับเชียงรายเล่นตกกันสองสัปดาห์ไม่หยุดสักวันเลยนะครับ เช้าตก บ่ายตกเย็นตกบางทีก็ไม่ตกนะกลางคืนตกโอ้โห ตกแบบน้ำป่าไหลหลากกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็อีกใบหนึ่ง เนาะถ้าใคร จะปลูกมอนสเตอร่าแนะนำตอนนี้นะครับปลูกได้เลยนะถูกมาก ไทคอนเริ่มต้นที่สามร้อยอ่ะนะครับแล้วก็มอนสเตอร่าก็เหมือนกันอัลโบนะก็สามร้อย แต่ที่ยังแพงอยู่ก็ยังมีออเรียนะครับที่ห้าร้อยขึ้นเนาะ อ่ามีพวกอ่า มิ้นอะไรพวกนั้นนะก็ยังแพงอยู่ก็ไม่ยังไม่มีปัญญาจะไปซื้อหรอกนะครับ ก็ต้องรอถูกหวยนะเขาหมอดูเขาบอกว่าเดี๋ยวงวดที่สามวันงวดที่หนึ่งตุลานี้จะถูกหวยรางวัลใหญ่ นะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ โรงเรือนนี้จะกลายเป็นอีแวบทันทีนะครับจะกลายเป็นอีแวบทันที แล้วก็จะซื้อไม้ทุกตัวที่ยังไม่มี เข้าสวนอย่างน้อยร้อยชนิดแต่ต้องรอที่หนึ่งนะต้องรอที่หนึ่งนะร้อยร้อยร้อยชนิดแต่ไม่ใช่ร้อยสายพันธุ์นะร้อยชนิดสายพันธุ์กับชนิดไม่เหมือนกันชนิดก็คือว่าอย่างเช่นมอนสเตอร่าอย่างเงี้ยมันก็มีหลายตัวเนาะแต่ถ้าสายพันธุ์ก็คือมอนสเตอร่า แล้วก็นับรวมกันเงี้ยไม่ใช่นะครับเอาเป็นชนิดดีกว่าสักร้อยหนึ่งเช่นที่อยากได้ตอนนี้ก็มี อ่าก้านส้มด่างนะครับพินนาคนะครับ อ่ามอน มอนมิ้นนะครับ มีอะไรอีกล่ะ อ่าพวกตระกูลไม้เขียวก็อยากได้นะครับอ่า เขาเรียกอ่ามอนกระดูกนะครับมอนกระดูกยังแพงอยู่นะแล้วก็พวกไม้ที่เป็น อ่าไม้ไม้ใบหัวใจอ่ะใบใบเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าวัวหน้าวัวใบพวกนั้นอ่ะตระกูลจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้พวกนั้นก็อยากได้นะครับแต่ เราต้องเข้าใจด้วยนะพี่เพื่อนๆนะครับเราต้องเข้าใจด้วยว่า อ่ากับการซื้อไม้ตอนนี้นะครับส่วนมากเราจะซื้อมาสะสมกันเท่านั้นนะ ซื้อมาสะสมกันเท่านั้นเราไม่ใช่แบบซื้อมาแล้วเพื่อจะหวังกำไรเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า โอกาสน้อยมากที่จะเราจะได้กำไรนะครับแต่การได้กำไรจากต้นไม้นั่นก็คือการขยายพันธุ์ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อมาหนึ่งต้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ ไปเรื่อยๆแล้วก็เราสามารถยกยอดขายได้เอาตอขายไปได้เก็บส่วนนั้นเก็บส่วนนี้ค่อยๆขายไปนะครับ ถ้าทำได้แบบนี้เราจะมีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้ที่เราไม่ต้องไปพูดถึงราคานะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่า ราคาเขาจะกลับมาในสภาพแบบนี้ผมมองว่ามันไม่มีละแต่เขาก็จะมีโอกาสแพงขึ้นนะครับเพราะยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ย ผมว่าผมก็เลี้ยงไม้ดีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะดูแลอย่างดีดูทุกวัน นะครับ ฉีดยาพ่นยาทำทุกอย่างนะครับเขายังตายเขายังเสียนะครับอันนี้ก็คือว่า มันเป็นปัจจัยที่ที่เป็นความเสี่ยงนะครับแล้วก็ถามว่าพี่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 เพื่อนเพื่อนบางคนนะครับ ก็เลี้ยงด้วยความสวยงามเฉยๆตั้งไว้ให้เขาโตตามปกตินะครับโตก็ยิ้มไม่โตก็ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้อะไรเงี้ยผมก็มองว่าเออเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็นี่มีมีปัญหาไปนะครับฉะนั้น ราคาอาจจะกลับมานะครับอาจแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะครับแต่ก็อาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่น เงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ยนะครับมันจะไม่ไปแตะใบ แปดพัน แล้วแน่นอนนะครับแน่นอนแต่ก็ไม่แน่นะ พี่เพื่อนผมจำช่องชื่อช่องไม่ได้มีคุณลุงท่านหนึ่งพูดไว้ว่า เมื่อก่อนเนี่ย ต้นเงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ย ราคาสูงสุดอยู่ที่สามร้อยบาทเมื่อสามสิบสองปีที่แล้วคำนวณยอดเงินสามสิบสองปีที่แล้ว Mister M ยังกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสองบาทครับ มันราคาใบละสามร้อยแสดงว่ามันก็แพงมากเห็นไหมแต่ณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราซื้อ กัน เงินไหลมาด่างเหลืองใบละ แปดพัน บาทซึ่งเป็นใบเวอร์ชั่นที่หนึ่งนะล่างที่หนึ่งนะ แปดพัน บาทต่อหนึ่งข้อเนี่ย นะครับเรายังซื้อกันได้ในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นใบละ สามหมื่น นะแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละ สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยเออมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านเม็ดเงินไปนะครับเอาละครับโม้มาเยอะนะก็เอาไปปรับปรุงเอาไป อ่าลองลองใช้ดูลอง test ดูนะครับว่ามันมันพอทำได้ไหมนะครับ ซึ่ง การรดน้ำการอะไรก็ปกติครับ ถ้า เข้าสู่ฤดูฝนเออเข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูร้อนเรารดน้ำทุกวันนะครับรดน้ำทุกวันเลือกเอาจะเช้าหรือเย็นก็แล้วแต่ แต่ถ้าเข้าสู่ฤดูฝนก็อย่างเงี้ยคำนวณเอานะครับวัสดุปลูกเขาแห้งก็ไม่ต้องลดวัสดุปลูกเขาฉ่ำมากเกินไปย้ายกระถาง <laughs> นะครับไม่ใช่เอาวัสดุปลูกออกนะย้ายกระถางก็คือย้ายเข้าไปในร่มเพื่อไม่ให้เขาโดนน้ำอีกอะไรเงี้ยลดความช้ำลดความเน่าอันนี้ก็เป็นวิธีในการปรับปรุงแก้ไขในการเลี้ยงดูต้นไม้เอาละครับเจอกันใหม่ในที่ต่อไปครับก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน มอนสเตอร่าของใครสวยเอามาอวดกันหน่อยมอนสเตอร่าใครเลี้ยงแบบไหนเอามาบอกกันหน่อยพิมพ์บอกกันว่าส่วนนี้วัสดุปลูกเป็นยังไงวัสดุนี้ เรามาแชร์กันเผื่อเดี๋ยวผมจะได้หยิบวัสดุปลูกของพี่ๆเอามา test test เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามันโอเคมันเห็นผลผมจะได้มาบอกว่าอุ้ย ที่เชียงรายวัสดุปลูกที่พี่ๆคนนี้แนะนำมาทำได้นะครับเมื่อก่อนผม วัสดุผมสุดยอดมากเลยนะมีครบทุกอย่างเลยดินภูเขาไฟ อ่าเพอร์ไลท์ vermiculite อะไรอีกอ่ะอ่าเปลือกสนนะครับที่มันราคาดีๆเราต้องเอาวัสดุปลูกดีๆมาเพราะมันขายไปโอ้เวลาลูกค้ามาดูโหสวนนี้สุดยอดวัสดุปลูกอย่างอลังแค่แค่วัสดุปลูกก็หลักร้อยแล้วในหนึ่งกระถางเนี่ยอย่างเงี้ยนะตอนนี้เหลือกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็หนึ่งกระสอบ หนึ่งร้อยบาทปลูกได้เป็นพันต้นนะครับลาไปก่อนครับ